ต้องบอกเลยว่ายิ่งโตก็ยิ่งสวยน้องปีใหม่บุตรสาวของแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญและอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์ซึ่งหลายคนอาจจะจดจำภาพน้องปีใหม่ได้ในลุคของสาวน้อยตัวเล็กๆแต่ปัจจุบันต้องบอกเลยว่าน้องปีใหม่โตขึ้นเยอะแถมยังสวยมากอีกด้วยตามรอยแม่แอฟโดยแอฟ ทักษอรคุณแม่อยู่กับบุตรสาวน้องปีใหม่เพียงลำพังแต่ทางด้านแอฟ ทักษอรนั้นก็ไม่ได้ตัดขาดความสัมพันธ์จากครอบครัวฝั่งอดีตสามีโดยแอฟ ทักษอรก็ยังส่งบุตรสาวไปหาบ้านเตชะณรงค์อยู่บ่อยครั้ง ในทุกวันหยุดสุดสัปดาห์ทำให้น้องปีใหม่ต่างก็สนิทสนมกับทางด้านพ่อสงกรานต์ด้วยล่าสุดทางด้านแอฟ ทักษอรเผยภาพของบุตรสาวน้องปีใหม่ซึ่งเป็นรูปภาพที่ทางด้านแอฟ ทักษอรได้เดินอยู่กับบุตรสาวและงานนี้ต้องบอกเลยว่าน้องปีใหม่โตเป็นสาวสูงเกือบเท่าคุณแม่แล้วอีกไม่กี่ปีต้องสูงแซงหน้าคุณแม่ไปแน่ๆอีกทางยังต้องบอกเลยว่าน้องปีใหม่นั้นยิ่งโตก็ยิ่งสวยมากๆว่าแต่จะสวยขนาดไหนนั้นไปชมภาพพร้อมๆกันได้เลยดีกว่าค่ะ